ซุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพพอกระเมี่นี่คือเก่าอีเดพี่น้องพบพอไปเจอกระเมี่นี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมกับมันดิสเฮดของหวานกินพี่น้องเฮดของหวานรวมพี่น้องสีเฮดของหวานนรวมข้าวโพดนิกซาคู่ตากียดพีดนพดพ่น้องแล้วกับสิงคโป,ปูแปลกอันนั้นอันนี้เป็นสิงคกปู์ของเวียดเขาเฮดคล้ายมาเดียพี่น้องเ่าเอามาตบเอาอันนี้กระนานกะทิ ต้มแล้วกะทีก็ดำกะดำตาลพี่น้องเอาเสียเอาลงไปก็คือเอาบักสดี่ลงไปกใส่ซิงคูตัวนี้ซื้อมาจากห้านเบียดพี่น้องเขาต้มใส่ใบเตยหอมหอมพี่น้องเรื่งเข้า,ขามาใบเห็ดลาบ้านโดยเฉพาะพี่น้องหอมหอมเหนียวเหนียวสีสันงามนะพี่น้องเนาะสิงามงามอันนี้ก็ซาคูพี่น้องเขาจะใส่คนหนาขังนะ มากินห้านเย็นนะมเมจ์นี่ด้วยพี่น้องกะทีลงใส่พี่น้องอืมเป็นก่อนเนี่ยมสันใส่ลายอยันน้ำล,ลายผัวเป็นสีบปเสอน้ำบ้านรวมพี่น้องเอยบว้านเย็นพี่น้องเอย ทวยแบบง่ายเลยพี่น้องเลยสิกินเบิดอแบสบายดีพี่น้องสุขคูสุขคนสุหม่องสุกบอลพอๆกับเมจินี่เลยพี่น้องพอๆกับเมจินี่คือเกาคือเรื่องพี่น้องวันนี้เมจินี่จะพากินน้ำหวานพี่น้องเมจินี่เองคลองหวานกินแกอากาศหอนเนาะพี่น้องเนาะอากาศมันหอนไล่กินน้ำหวานใส่เนาะพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องมากินน้ำหวานมันหวานยินน้ำเมจินี่เด้อพี่น้องแซ่บแสบจะได้พี่น้องหน้าตาเปนตะกินอยู่พอพี่น้อง น้ำหวานร่วมพี่น้องนี่ว่าซะดีเน่แล้วก็บซาคูแน่แล้วก็สิงคโปร์พี่น้องมาเลอมาจัแจดแจก้ะเมจิเด้เลยพี่น้องเลอถ้วยบางใหญ่เลยดินะกินเบิร์ดจิบบ่ดินะอย่าก,กินของหวานพี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวก็ใส่ตู้เย็นไปจะงงมากินพี่น้อง หวานเย็นสื่นใจกินบิดออกพี่น้องเลยกินบิดนี่ก็เป็นบวานตายเนาะจัวบ้านเมจินี่มากินหัวหวานพี่น้อง ส่ใอ,อันนี้มากไอ้นะเขาเจียฮิดค้ายอยู่หันแบดพี่น้องหอมใบเตยเขาใส่ใบเตยหอมหอมเลยนะไหนสีสีพิงสีเคีเยนะ้ยวนี่นะเสะ กินเบิร์ตเฉพาะคือสวยไงจ้ะเม,ม,มจินี่เห็ดเอียงเมจินี่เสบือเห็ดหวานพี่เนาะบือหวานแห่งหวานแห่งมันกินมเลยได้ด้วยเี่เนาะ,นะ ม,มากินแล้วเมจินี่ถ้าพี่น้องเด้อลายได้นี่นะกินเบอร์ถั่วนี่สิบเป็นเบาหวานตายบ่เพือเมื่อกี้นี่เห็นลายอยู่ได bé em kín sơn nha nè, nhanh nhanh nha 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 sườn nha nha nọ ấy, cá nha hoàn.

กินของหวานเลยเสื่อใจกินกระตูซ่สาสองคนกระูซ่าวก็ดีกินอยู่คนพี่นอ้องหยั่นกล่กอ,อกมะกาวมามีแต่เม โอเคพี่น้องแม่เจนนี่ก็บสิคอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เจนนี่นี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เจนนี่เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะบาย